นี่ตาวกงตี้เลยอ่ะ โจงโจงโจง
ดึงได้เลย
โอ้ยเชื่อละกุย
ปานปานปาน
ไอ้เชื่อละกุย
ปาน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 
โอ้กุ้งมันไม่ได้กินไป
มันอยู่หรือวะ
ระวังเดี๋ยวมัน
โอ้ลงติดตรงตาเออ
อ๋อต้องเปิดใต้กุ้งเป็นหลังท้องเหรอ
ไม่คือได้ตรงตาเลย
เอาใต้ไปร่วงดิ
เอ้ยไซส์นี้ไซส์ประมาณครึ่งโลอ่ะ อันนี้เป็นอันนั้นอยู่ วิดีโอ
อันนี้ได้ป่าไปยืนในไปตู้เลยเก๋ๆเลยไปยืนหน้าไปตู้เลยเออเอาเดี๋ยวลงไปง่าย ตึบตึบตัวนี้ตึบ ตึบไงแต่ว่าตาเบ็ดไม่รู้ติดอยู่หรือไม่กล้าปากเลยนะ กินจะลาดอย่างแรงเลยปลานี้
มันเต้ปิดไฟตะแกรงตรงนี้
ได้
ได้